สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนครฮีลใจเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะ อย่างที่น้องพรีได้เปิดไว้นะคะ น้ำนั้นคือส่วนสำคัญมากๆ แล้วโดยเฉพาะน้ำบาดาลค่ะ คุณผู้ชม ในที่ผ่านมานครฮีลใจเราเคยนำเสนอบริบทของน้ำบาดาลในหลายแง่มุม ทั้งเรื่องของการจัดการทรัพยากรในชุมชนนะแล้วก็การทำให้คนในชุมชนนั้นได้ตระหนักรู้ แล้วก็มีส่วนในการที่จะช่วยดูแลน้ำบาดาลที่เป็นทรัพยากรอันมีค่าของคนในชุมชนค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่ได้รับรู้กันในทุกกลุ่มทุกรุ่นนั้น อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการส่งต่อได้นะคะ มีโครงการของเยาวชนค่ะ ผ่านทางของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขามีการจัดโครงการที่มีชื่อว่า Groundwater Boot Camp ค่ะ ภายใต้แนวคิดค่ะ Out Qualifier Out Future บาดาลเล่าเรื่องค่ะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโครงการ Youth Groundwater Guardian ปีที่ 1 ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนจากทั่วประเทศเลยค่ะ เข้ามาเรียนรู้เรื่องของน้ำบาดาล ฝึกการเล่าเรื่องผ่านสื่อในแบบที่เขาเข้าใจ และเชื่อมโยงกับสังคมในยุคดิจิทัลด้วย เบื้องหลังของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรที่สำคัญเขาเชื่อในพลังของเยาวชนมากขนาดไหนถึงทำให้เกิดโครงการดีๆในแบบนี้ไปติดตามกันค่ะ
ในปีนี้นะครับกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลเนี่ย ให้จัดทำโครงสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการ Groundwater Boot Camp ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับว่ามันมีความสำคัญในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็สภาวะโลกร้อนนะครับน้ำบาดาลเนี่ยก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์เพื่อให้เข้าถึงกับพี่น้องประชาชนแต่ทีนี้เราต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้เกิดความรู้และตระหนักรู้ถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยก็เลยมุ่งเน้นไปที่เยาวชนนะครับเพื่อที่จะสร้างในอนาคตของเราจะได้มีเยาวชนที่มีความรู้ในเรื่องน้ำบาดาลเรื่องธรณีวิทยาเรื่องอุทกวิทยานะครับแล้วก็การนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเรานะครับได้รับสมัครนะครับเยาวชนนะครับจากทั่วประเทศนะครับจากอายุ 15-20 ปีนะครับให้มารวมกลุ่มกันตอนนี้เรามีผู้สมัครเข้ามาถึง 160 กลุ่มนะครับแต่เราคัดเลือกมา 20 กลุ่มนะครับเพื่อมาทำและเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ให้เขาได้คิดค้นว่าหาวิธีเทคนิคและวิธีการอย่างไรหรือคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆที่จะมาใช้ในการอนุรักษ์และดูแลรักษาน้ำบาดาลอย่างไรนะครับหรือว่าการจะนำน้ำบาดาลมาใช้ประโยชน์อย่างไรให้เกิดความคุ้มค่านะครับที่สำคัญเยาวชนเหล่านี้หลังจากเข้าแคมป์นี้แล้วนะครับเขาก็จะกลับไปเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มเยาวชนในท้องถิ่นของเขาซึ่งมีมาทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจากภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือนะครับมาร่วมเข้าแคมป์กันแล้วก็มาคิดค้นร่วมกันมาเรียนรู้นะครับเรามีนักธรณีวิทยา มาให้บรรยายให้ความรู้กับเยาวชนและจะต่อยอดไปในอนาคตให้ถึงท้องถิ่น ตอนนี้เนี่ยเราอยากให้มีการอนุรักษ์เรื่องทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะครับ แล้วเราต้องนำมาใช้ประโยชน์ให้อย่างคุ้มค่านะครับ แล้วก็หานวัตกรรมใหม่ๆที่จะประชาสัมพันธ์ว่าทำยังไงเราจะมีการอนุรักษ์น้ำบาดาลนะครับ ดูแลรักษาให้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด หลังจากจบแคมป์ไปนะครับ เราก็จะมีการติดตามนะครับ โดยเฉพาะให้ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตทั้ง 12 เขตอยู่ทั่วประเทศลงไปติดตามกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปประชาสัมพันธ์กับบรรดาผู้ปกครองหรือญาติพี่น้องเขาที่อยู่ในชุมชน ว่าต่อไปนี้เราต้องมีการตระหนักรู้ในเรื่องทรัพยากรน้ำบาดาลนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่าอย่างมากที่สุดครับ
ได้ฟังที่มากันไปแล้วนะคะว่าทำไมกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั้นจึงให้ความสำคัญกับการปลุกพลังของเยาวชนให้กลายมาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่สำคัญแต่การจะเล่าเรื่องได้ค่ะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญนั้นพวกเขาต้องมีความรู้ความเข้าใจในบริบทเรื่องที่จะเล่าอย่างเข้มข้นอย่างในเรื่องของน้ำบาดาลที่เด็กๆนั้นก็จะได้เติมเพิ่มพูนความรู้กันไปอย่างเข้มข้นที่จะนำไปเล่าเรื่องได้ที่สำคัญค่ะโครงการนี้ยังปลุกน้องๆนะคะนอกจากมีพลังในเรื่องของการสื่อสารแล้วการเล่าเรื่องผ่านสื่ออย่างสร้างสรรค์นี่คืออีกหนึ่งกลไกสำคัญค่ะที่จะทำให้พวกเขานั้นได้เข้าใจถึงทรัพยากรธรรมชาติมีความหวงแหนแล้วช่วยกันรักษาด้วยค่ะโดยมีวิทยากรที่มีทั้งความรู้และประสบการณ์จะมาถ่ายทอดให้กับน้องๆทีนี้น้องๆได้อะไรบ้างจากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะไปดูรายละเอียดกันค่ะ
จริงๆวันนี้ก็คือเรามาสร้างเครือข่ายครับในเรื่องของเครือข่ายของการอนุรักษ์น้ำบาดาลครับให้กับเด็กๆเยาวชนครับเพื่อให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยมีความตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็อย่างเช่นน้ำบาดาลเนี่ยอย่าง มีประสิทธิภาพแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความยั่งยืนครับผม
สิ่งที่เราได้นำมา แบ่งปันก็คือหลักการของการคิดการเล่าเรื่องนะคะซึ่งมันมีทั้งเรื่องจิตวิทยาเกี่ยวกับผู้รับสารนะคะแล้วก็การเลือกบทบาทของผู้ส่งสารรวมถึงโครงสร้างของเรื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการ แจ้งเนาะเรียกว่า ให้เห็นความจริงของในหัวสมองมนุษย์เนี่ยว่าวิธีคิดของคนเนี่ย มันเป็นลักษณะไหน ทำไมคนถึงสนใจบางเรื่องแล้วก็ไม่สนใจบางเรื่องนะคะ โดยเราก็สอนทั้ง story telling structure
อืม
สอนเรื่องชุดความคิดของผู้รับสารว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
System 1 System 2 นะคะ
อืม
แล้วเราก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของผู้ส่งสาร อันนี้ก็เรียกว่าสอนเนื้อหาเรื่อง brand archetype
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการวางโครงสร้างของเรื่องนะครับว่าโครงสร้างของเรื่องเป็นยังไงแล้วก็
นะคะ
ตัวเนื้อหาหรือว่าข้อมูลที่จะนำมา support เนี่ยเราควรจะ support ตรงส่วนไหนอะไรอย่างไรเพื่อให้มีโครงสร้างที่น่าสนใจ
เพราะนั้นโดยสรุปเนี่ยก็คือ เราเนี่ยแนะนำให้เด็กๆเข้าใจว่าโครงสร้างของการเล่าเรื่องเนี่ยประกอบด้วย 3 ส่วนสำคัญนะคะ ก็คือผู้รับสารผู้ส่งสารแล้วก็ตัวเรื่องราวเนื้อหา แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยสิ่งที่เราสอนอีกอย่างหนึ่งที่วันเนี้ย2025 ไม่สอนไม่ได้เลยนะคะอาจารย์เอิร์ธก็คือเรื่อง AI เนาะ
ใช่ครับก็เพราะว่า AI เนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เขาเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับรวดเร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของ AI เนี่ยเข้ามา ในแทบทุกภาคส่วนนะครับในแทบทุกวงการเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆรุ่นนี้ยังไงก็ตามเนี่ยเขาหนีเรื่องของเทคโนโลยี AI ไม่พ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องสอนให้เขาใช้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพและใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์กับตัวเขามากที่สุดนะครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้สอนทักษะการใช้ AI นะคะ เพราะว่า generation เนี้ยเกิดมาพร้อมกับดิจิทัลใช้เป็นอยู่แล้ว แต่เรามาสอน mindset การใช้ AI พร้อมกับเทคนิคขั้นสูงนะคะ ว่าใช้อย่างไรอย่างมีจริยธรรมแล้วใช้อย่างไรถึงจะเหนือ กว่าคนอื่นๆ คือใครๆก็มีเครื่องมือ แต่ทำไมทุกคนเขียนแล้วได้คำตอบออกมาไม่เหมือนกัน เด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสเข้าแคมป์เนี้ย จะได้เรียนรู้เทคนิคขั้นสูงนะคะ แล้ววิธีการการใช้ AI เราในแบบที่เรียกว่าเป็นทีม member เราจะสอนให้ใช้แบบเป็น team member เนาะไม่ได้ให้ใช้มันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ใช้ collaborate ก็คือร่วมมือกัน ไม่ได้ให้ AI คิดคำตอบให้ แต่ AI ช่วย ให้ทางเลือกนะคะต่างๆ พวกนี้จะเป็น concept ของการเตรียมพร้อมรับมือกับยุค AI
เด็กๆก็มีการแลกเปลี่ยนจริงๆเราก็แลกเปลี่ยนกับเด็กๆด้วยนะครับเพราะว่าก็เป็นเด็กที่เป็น generation ใหม่นะครับก็แลกเปลี่ยนกันว่าในมุมมองของเขาความคิดเห็นของเขาเขาเป็นยังไงนะครับเขามีความต้องการอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
ตัวเองมั่นใจนะคะว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยจะต้องสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มาจากมุมมองใหม่ๆที่เขาตีความนะจาก กรอบอะไรหลายๆอย่างที่เราลองวางให้นะแล้วก็ ทำสิ่งสร้างสรรค์ที่ต้องน่าตื่นเต้นแน่ๆแล้วน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะให้กับเรื่องการสื่อสารเกี่ยวกับน้ำบาดาลออกไป
ใช่ ครับ ใช่ครับก็คาดหวังครับว่าเด็กๆน่าจะมีวิธีการในการสื่อสารแล้วก็สร้าง Content ใหม่ๆสร้าง Content รูปแบบที่ เป็นประโยชน์แล้วก็น่าสนใจ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีมบาดาลซิ่ง
ที่มานะคะก็ครูที่ปรึกษาของพวกเราค่ะก็คือครูนาอีมนั่นเองค่ะได้ส่งข่าวสารมาให้พวกเราค่ะแล้วเราก็เห็นว่าน้ำบาดาลเนี่ยมีความสำคัญทำให้เราเนี่ยต้องใส่ใจกับสิ่งนี้ค่ะทำให้เราสนใจที่จะมาสมัครค่ายนี้ค่ะในตอนแรกนะคะพวกเรามีความรู้เกี่ยวกับน้ำบาดาล ทั่วๆไปเลยค่ะโดยที่ ไม่ได้รู้ลึกเกี่ยวกับน้ำบาดาลมากเท่าไหร่ค่ะแต่หลังจากที่หนูได้เข้าร่วมค่ายนี้ก็มีความรู้เกี่ยวกับน้ำบาดาลมากขึ้นค่ะ
เด็กๆก็ตั้งใจที่จะทำสื่อขึ้นมาครับที่จะรณรงค์ก็โปรโมทให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องมลพิษครับที่ส่งผลต่อน้ำบาดาลแล้วก็มากไปกว่านั้นครับนอกจากนักเรียนแล้วคุณครูก็ได้สาระเหมือนกันตรงที่คุณครูได้มาอบรมครับแล้วก็ได้ความรู้รวมถึงได้สื่อด้วยไม่ว่าจะเป็นแผนที่เกี่ยวกับ น้ำบาดาลอย่างเงี้ยครับซึ่งสามารถเอาไปบูรณาการการสอนในวิชาต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แม้แต่สังคมหรือแม้แต่วิชาการงานอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทุกวิชาเนี่ยทุกศาสตร์เลยมีความเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับน้ำบาดาลครับแล้วก็มันจะมีความยั่งยืนครับถ้าเราปลูกฝังให้กับนักเรียนหรือว่า ผู้ปกครองเนี้ยครับให้ได้รู้ สิ่งที่เป็นภัยหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมลพิษเนี้ยครับเราสามารถที่จะช่วยกันป้องกันได้ครับสำหรับความคาดหวังนะครับก็คือเด็กๆมีความสุขมากครับก็คืออย่างแรกเลยเด็กๆต้องมีความสุขครับเพราะว่าความสุขและความสนุกนี้แหละที่จะทำให้เรามีไฟแล้วก็มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆต่อไปครับอย่างเช่นในวันนี้ที่เราได้เข้าค่ายกันนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆเลยในการทำกิจกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฐานต่างๆหรือว่าการทำ activity เกี่ยวกับแผนที่อย่างเงี้ยครับซึ่งอาจจะดูยากแต่ว่าพอเด็กๆเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกับมันเนี่ยมีการ discuss กันซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันเป็น real world ครับก็คือเป็นคำตอบที่ไม่ใช่มีแค่คำตอบเดียวคือสิ่งที่เราเรียนมามันจะเจอแค่คำตอบเดียวอย่างเดียวครับแต่ว่าในวันนี้พี่ๆจัดนะครับก็คือจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำตอบว่ามันมีมากกว่าหนึ่งอย่างเราสามารถที่จะหาน้ำบาดาลหรือว่าหาทรัพยากรที่ เป็นจุดสมดุลครับก็คือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปครับนำไปสู่ความพอเพียงครับไม่ว่าจะเป็นความพอประมาณครับในการดึงน้ำบาดาลมาใช้ไม่มากไปไม่น้อยไปครับรวมถึงการมีเหตุผลว่าเราจะดึงน้ำตรงไหนมาใช้ทำไมถึงดึงแล้วก็น้ำแต่ละส่วนครับการที่เราดึงน้ำไปอย่าคิดว่าเราดึงน้ำสะอาดไปแล้วมันมีเหลือมากมายแต่จริงๆแล้วการที่เราดึงน้ำไปเขาอาจจะดึงน้ำมลพิษหรือว่าน้ำเค็มกลับขึ้นมาได้ครับที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีภูมิคุ้มกันครับในเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาดูดน้ำไปแล้วเกิดภัยพิบัติเราก็เรียนรู้จากสิ่ง ความล้มเหลวเหล่านั้นเพื่อทำให้พวกเราได้เติบโตต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Water Keeper ค่ะ มาจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมค่ะ
คุณครูน้ำฝนเป็นคนประสานงานต่างๆค่ะ เพื่อที่จะ หาเด็กๆที่สนใจในเรื่องนี้เข้ามาแข่งขันค่ะ แล้วพวกหนูก็ได้ไปเล็งเห็นพอดีก็เลยนำมา
น้ำบาดาลเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าเขามีการใช้อุปโภคบริโภคค่ะ เราก็เลยอยากรู้ว่าแหล่งที่มาจริงๆเนี่ยมันมายังไงบ้าง แล้วมันมีแบบลักษณะยังไงอะค่ะ ก็รู้สึกว่ากว่ามันจะมาเป็นน้ำบาดาลได้ มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีปริมาณที่เยอะ แต่ว่าก็มีวันหมดไปเหมือนกัน
คิดว่าการที่เราได้รับความรู้ในส่วนนี้นะคะ เราจะนำไปปรับใช้กับตัวอย่างกลุ่มพวกเราเนี่ยทำเรื่องของการผลิตสื่อเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงความรู้ของน้ำเกี่ยวกับน้ำบาดาลอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็เลยจะนำความรู้ต่างๆเนี่ยไปเข้าไปในสื่อเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับรู้ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราทีมรักน้ำบาดาลมาจากโรงเรียนวังพลงามวิทยาจังหวัดเลยครับคุณครู ได้ไปเห็นโครงการนี้ขึ้นมาครับ คุณครูก็เลยเชิญชวนพวกเราน้ำบาดาลใช้ทั้งบริโภคอุปโภคครับ ทั้งครอบครัว ทางบ้านของผม ทำอาชีพเกษตรกร จึงต้องได้ใช้น้ำบาดาลในการปลูก ผลผลิตเก็บผลผลิตไปขายเพื่อดำรงชีพอีกด้วยครับ วันนี้เราได้ความรู้ทั้งวัฏจักรน้ำน้ำบาดาลเกิดจากอะไร แล้วก็ความสำคัญของน้ำบาดาลครับ เรามีแนวคิดที่จะเปิดอบรมครับในที่ชุมชนของตนเอง เพื่อให้ชุมชนของเราได้มีความรู้ด้านน้ำบาดาล ได้อย่างทั่วถึงครับ
ทีม Hydro Guardian นะครับซึ่ง ในที่นี้นะครับก็จะหมายถึงผู้พิทักษ์น้ำนะครับมาจากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังครับที่มาตอนแรกนะครับก็คือครูชวนมาครับก็เลย เห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ได้ความรู้ก็เลย ลงมาครับซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะติดมาใน 20 ทีมนี้แต่ว่าสุดท้ายก็ติดมาก็ได้เห็นหลายๆอย่างครับแล้วก็ได้รู้ถึงว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันเป็นยังไงด้วยครับตอนมาตอนแรกเนี่ยแทบไม่มีเลยแล้วก็ตอนที่ทำแบบทดสอบตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็แทบจะทำไม่ได้เลยแต่ว่าหลังจากที่เราฟัง พี่ๆเขาอบรมแล้วครับก็ทำให้เราได้ความรู้มากๆครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ด้วยสิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับก็คือจะเอาไปใช้กับในเรื่องของผลงานที่เราจะสร้างเอาไปแข่งในรอบต่อไปอันนี้เราก็จะเอาไปทำให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นด้วยจากที่เราส่งไปตอนแรกแล้วก็เราก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของเราต่างๆเราก็จะทำให้เราดูแลน้ำมากยิ่งขึ้นน้ำบาดาลต้องพูดว่าเป็นน้ำที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันไม่ว่าจะกินหรือดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ถ้าทุกคนไม่รักมันหรือไม่หวงแหนมันมันก็จะหายไปซึ่งน้ำบาดาลก็ไม่ได้ว่าจะไม่หมดนะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถหมดไปได้ก็คือถ้าเราไม่ดูแลการไม่รักษาการอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเราก็ลำบากเองด้วยแล้วก็ทำให้ส่งผลต่อระบบนิเวศด้วยสัตว์ด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็จะส่งผลกระทบตามๆกันไปครับ
จากโครงการที่เกิดขึ้นด้วยความตั้งใจนะคะ ได้เห็นบรรยากาศในแคมป์รวมถึงการทำงานของน้องๆ แล้วต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้นี่เก่งจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม นี่คือก้าวสำคัญนะคะ ในการที่จะร่วมกันปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กๆ เด็กๆเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถที่จะนำเรื่องของชุดข้อมูล แล้วสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาได้ค่ะ การเรียนรู้ผ่านกระบวนการแล้วก็กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้พวกเขานั้นมีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะว่าพวกเขานั้นคือผู้ที่จะต้องดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันต่อไป จะเห็นได้เลยว่าพวกเขานอกจากเป็นนักเล่าเรื่องอย่างสร้างสรรค์ที่ทรงพลังแล้วค่ะ พวกเขานั้นยังมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำบาดาล นี่คือทรัพยากรที่มองไม่เห็นก็จริงนะคะ เมื่อเราดูจากด้านบนหรือว่าภายนอกได้ง่าย ๆ แต่นี่คือทรัพยากรที่เราไม่สามารถมองข้ามไปได้ค่ะ